ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ อ่า วันนี้มีรถ TATA ดีเซลนะ สองจุดสอง คอมมอนเรลนะอันนี้รถขายเข้าอีกหนึ่งคันนะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะ ดีเซล คอมมอนเรลเทอร์โบ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะ ให้ดูโดยรวมภายนอกก่อนนะ สภาพโดยรวมนะ สีเงาเงานะ อ่า สีพอเราได้อยู่นะ ล้อกระทะผ่านะ อันนี้จะเป็นล้อกระทะบรรทุกขอบสิบห้านะ กระบะก็ตามสภาพนะเนี่ยพื้นเพินสวยๆ อ่า ทะเบียนสวยนะ สองสองสองสี่นะ อ่า อันนี้ก็แรงหมดจดไม่ซดน้ำมันนะตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะอ่า ภายในสะอาดนะ ภายใน รถอันนี้วิ่งอยู่แสน แสนโลนะ อันนี้วิ่งอยู่แสนโล อ่า ภายในก็สะอาดสะอาดเลย อ่า ประมาณนี้นะ ภาษีหกหกนะ เครื่องติด แอร์เออใช้ได้ปกตินะครับอ่ามาดูหน้าตาเครื่องยนต์นะฮะ สองจุดสอง คอมมอนเรลนะ หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เทอร์โบแปรผันนะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องตัว วี สอง เครื่องดี รถวิ่งได้ใช้งานได้ปกตินะฮะ อ่า สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะฮะ อ่า แนะนำตัวนี้เลยนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง ราคานะ ตัวนี้จะจะเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะ อันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ